ได้ พอได้แล้ว ก็ได้10นึงตัวไหนผมก็ได้ สู้เด้อสู้เด้อเฮ็ดโอสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อผู้ใดมานโอนี่สู้เด้อสู้เด้อ
คนก็ตายว่านี่มันถามมันก็บอกว่า
อ้ายเลิกงานยามมื้อแลงอากาศเย็นจ้อยจ้อยโอ้ยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องปิด job แล้วนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้เนาะเฮ็ดโอก็เลยครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกนะครับผมพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็เข้ากะเช้านะครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้ได้ออกโอนะครับผมเลิกงาน5 โมงพี่น้องนี่บรรยากาศ5 โมงครับผมลมลมพี่น้องเย็นเย็นนะครับผมนะ หนาวดิครับผมพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามาญี่ปุ่นใหม่ก็ดีนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนอยู่นะครับผมพี่น้องเตรียมว่านเตรียมยามาดีๆเด้อ เสียงลมก็สิหลายแน่เด้อครับผมในกล้องก็ดี โอ้เบิ่งลมเลยครับผม เราจะให้เบิ่งอุณหภูมิว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้อุณหภูมิ21นะครับผมเนี่ย21องศา เมื่อแลงก็สิประมาณ14-15องศาครับผมเมื่อเช้านี่13องศาครับผมพี่น้อง พี่น้องทราบว่าวันจันทร์นะผมถ่ายคลิปเมื่อวันจันทร์นะผมยังจมว่ามันร้อนอยู่ดิ วันไหนวะมันอากาศเริ่มเย็นวันพุธพฤหัสนะครับผมเริ่มเย็นแฮงบักคักนะครับผมพี่น้องโอ้ตกมาเมื่อนี้แฮงเย็นไปนะครับผม โอ้จนได้อาบน้ำอุ่นนะครับผมเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง <laughs> โอ้ครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงอากาศแต่ว่าอากาศดีดีพี่น้องแต่ว่านั่งข้างนอกบ่ได้นะ คางก็ไตสั้นแล้วครับผมนี่ คางก็ไตแข็งหมดแล้วนะครับผมพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมก็ ปิดจ็อบแล้วนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้เนาะเข้ากะเช้านะครับผม ตอนนี้ ได้ OT 10 ชั่วโมงแล้วนะครับผมพี่น้อง อันนี้มันก็สิเป็นเดือนของเดือนตุลานะครับผม เมื่อนี้วันที่6นะครับผมได้โอ10 ชั่วโมง ละ อันนี้คนงานไหนคนงานบ้านหลังนี้ครับผมพี่น้อง บ้านหลังนี้สิเป็นโรงงานอะไร รับเหมาก่อสร้างสร้างถนนสร้างบ้านหลังเนี้ย ปาร์ตี้กันดีดีนะครับผมทีมงานเขาเจ้า เบิ่งลมแหงบ่แหงเบิ่งจักรยานเลยครับผมพี่น้องจอดธรรมดาบ่ได้เด้ เพราะว่าลมโคตรแหงเลยอ่ะ ไปซื้อของนี่ลำบากลำบากเลยครับผมนี่ยามนี่ละ หนาวบ่พอยังลมอีกนะครับผม กำลังเริ่มที่สิหนาวแล้ว แต่ก็บ่รู้ว่าผักผมเป็นยังไงบ่ต่อไปนะ ยันแม่นมิดหมายุ่มผักก็ดีบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย คันเย็นมาจังซี่แล้ว เดี๋ยวคนน้ำไว้สักก่อนนะครับผม หดผักก่อนครับ ผักกำลังสิโป้งแหม อุตส่าห์ปลูกไอ้สะระแหน่ใหม่ด้วยนะครับผมพี่น้อง เอาสะระแหน่ โลดสุมเก่าออกล่นซ้ำมันใหม่เขาก็สิโป้งมา วันนี้ถึงอากาศเย็นก็สิเรียบร้อยต่อบัดนะ ผักเราตั้งสะระแหน่ผักแพรวมัน ผักอีตูมันนั่นนะครับผม คือสิบ่ได้กินดอก นี่ครับผมกิจวัตรประจำวันหลังเลิกงาน ก่อนไปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อ นี่แหละครับผมมองพักมองอยู่มองเสาก็ได้ โอ้ หนาว เสื้อขี้มูกเกิดเบิ่งลมแหงบ่แหงพี่น้องเบิ่ง ก็คู่แต่ขี้ผมโลดพุ่น ขนาดเอาไว้หมึกดีดิ ลมพัดปิว ไปรถที่พ่อแดนครับผม ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวสิเก็บของอยู่มัน โอ้อัปเดตสวนผักใหญ่ญี่ปุ่นดู เรามาปลูกผักใหม่ไปครับผมพี่น้อง ตืดจืดจืดจืดโอ้เรามาปลูกผักใหม่แล้วครับผม เด้ นี่สิเป็นพวกผักคะน้าบ่อน ผักอีหยังวะ ผักหน้าหนาวอ่ะอันนี้ผักอีหยังบนผมก็ ไม่รู้จักวะ บรอกโคลี อ๋อ บอกไอ้บรอกโคลีหรือเปล่านี่นี่ครับผม บรอกโคลีบรอกโคลีอย่างนี้ละ อันนี้ต้นมะพริกเรา ไอ้ ดอกมะระเราตายแล้วมันหนาวแล้วนะครับผมพี่น้องมันเย็นละ เบิดแล้วดอกมะระ ปลูกบ่ได้แล้ว จากนั้นก็สิมีพวกผักหน้าหนาวผักไอ้สลัดผักไอ้กวางตุ้งผักอันนั้นต่อมาทีนะครับผมเราก็จะปลูก เราก็จะมาเก็บกองไว้ให้อยวนมองแอร์นี่นะครับผมพี่น้อง โอ้ ป้าถือว่าได้ออกโอมื้อแรกของอาทิตย์นะครับผมพี่น้อง สรุปแล้ว เดือนนี้ได้ OT 42 ชั่วโมงนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าได้ออกโอหลายอยู่นะครับผมแต่ถ้าไล่ไว้ก็จะได้ออกโอหลายอยู่หัวหน้าบวกแล้วนะครับผมพี่น้อง เสียดายอยู่มือเฮ็ดงานหลายซื้อดีเดือนนี้นะ เดือนนี้มือเฮ็ดงาน22มื้อพอดีครับผมพี่น้องนี่ เดือนใดเดือนตุลาเดือน10เนาะคุณเนาะ มือเฮ็ดงานนะครับผม มือเฮ็ดงาน22มื้อเดือนหน้านี่เดือน11นี่มือเฮ็ดงาน23มื้อคุณนะครับผมพี่น้อง คันแม่นได้โอหลายนี่จากคันแม่นได้โอจากประมาณจาก40โอจาก50 60นี่โอ้60 70นี่ รับเละเลยนะครับผม2เดือนนะ ถ้าทำมือเฮ็ดงาน22 23มื้อมื้อเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องสืบครับผมรับรองว่าโอ้โหกระเป๋าหนักตุ้งเลยล่ะนะครับผม แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดนี่แหล้วมันได้โอน้อยนี่แหละ แต่ว่าของผมนะมันเหลือโควต้าอยู่เดือนนึงอยู่ตอนนี้ไอ้ใส่โควต้าไปแล้วห้า เทื่อแล้วนะครับผมสำหรับโอไลน์นะพี่น้องเขาว่าโรงงานผมมันจะแบ่งกันแบ่งครึ่งต่อครึ่งครับผมพี่น้อง โอบ่เกิน42นั่น6เดือนแล้วก็โอบ่เกิน80นั่น6เดือนนะครับผมแต่บ่รู้ว่าเขาจะให้เดือนใดสินะเขาเบิ่งงานก้อนเดือนใดงานหลายหรือว่างานน้อยงานหลายที่เขาก็สิ ปล่อยให้ครับผมก็จะงานเดือนนี้แหละเดือนนี้งานบ่หลายนี่ ผมคิดว่าผมน่าจะได้เฮ็ดเดือน12เพราะว่าก่อนปีใหม่มัน มันจะหยุดยาวอยู่ผมคิดว่าเขาน่าจะอัดงานไว้ช่วงปีใหม่นะครับผมถ้าเบิ่งได้อคันถ้าผมคาดการณ์บ่ผิดนะเพราะว่ามันก็สิมักเป็นจังซี่ตลอดเลยนะครับผมพี่น้อง ป๊าดอุณหภูมิเนี่ยลดลงลดลงเรื่อยๆที่พี่น้อง มื้ออื่นเช้าแฮ่ง12 13องศานึงต้น นี่ครับผมตี 3ตี 4ตี 5นี่6โมงนะโห เย็นจ้อยๆไปซื้อของก็สิลำบากแน่ละบัดนี้ โอ้ย งั้นอย่านะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็สิหยังกินวะกินข้าวเลยบ่ฮะ คันกินเลยก็ได้อยู่ดิมากินก็ออกมาแซ่ไว้แล้วนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดไว้ก็สบายเด้มื้อสวยนี่ก็ได้อ้อมม้ามแล้วมื้อสวยนะเบ้ยมาเป็นหยังอันนี้ก็สิเป็นทอดปลาส้มนะครับผมพี่น้องนี่ทอดปลาส้ม ปลากระบอกครับผมพี่น้องนี่ ส้มปลากระบอก กินข้าวกันนะวะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นตู้เย็นเนาะ นี่สิ่งของที่ผมเฮ็ดไว้ ตัวนี้ก็บางบางไปหลายแล้วนะครับผม นี่นะครับผม <laughs> อันนี้อันสุดปนสุดปนเขาก็กินไปสองชุดบ่สุดสองชุดนี่แหละนะครับผมนี่เป็นไงครับผมเฮ็ดไว้ที่สบายนะครับผมลองเฮ็ดไว้ผู้ใดมีเวลาเบรกน้อยๆสิพี่น้อง สบายเลิกงานมาก็โอ้ปาร์ตี้เซงสันเซฮาบ่ต้องมางอมงอมาเฮ็ดเนาะยืนมากินยากนะครับผม <laughs> โอ้กินข้าวก่อนมันเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิเวฟมันจักหน่อยก่อน อุ่นทอดปลาส้มจักหน่อยแล้วก็มากินข้าวนำกันเดี๋ยวสิเว้าอหย่างสู่ฟังเองนะครับผมไป เวฟเรากินก่อนแมบ แมบแมบ แมบ ชวบนี่เรียบร้อยครับผม ส้มปลากระบอกนี่ทอดบักพริกใส่พร้อมนี่นะพี่น้อง มีบักพริกพร้อม ว้าบดีเลยนี่ครับผมมันก็สิมุนๆเนี่ยเนาะ นี่ครับผม ปลากระบอกส้มปลากระบอก <laughs> มาครับผมกินข้าวแลงนำกันพี่น้องที่ฟ้าวกินที่ฟ้าวตัดคลิปให้มันเร็วนะถ่ายคลิปไปหลายแล้วนะครับผม ทอดส้มปลากระบอกใส่ซองฟิตไว้นะครับผมแล้วก็เลยมาเวฟกินเอา พริกห้าง เผ็ดจนขึ้นดังพี่น้อง พริกน้ำปลาครับ พริกน้ำปลาหน่อย อู้เผ็ด ครับผม ปลาส้มทอดนะ มักมักนะผม มันงออยู่เนาะพี่น้อง ส้มอ้อยไม้ดีขนาดปะ สำหรับมื้อนี้ก็ ปิดจ็อบเนาะครับผมพี่น้อง เป็นคลิปปิดจ็อบสำหรับอาทิตย์กาเศร้านะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกนะครับผมพี่น้องได้10 ชั่วโมงแล้วเนาะของก็ต้นเดือนนะครับผมนี่ก็วันที่6นึงนะครับ อู้ยังหอมเลยเนาะ พริกแห้งทอดครับผม สุด ปลาส้มบอกเลยว่าสุดมันทอดจริงเลย มันต้องมีผัก อีตู้ผักนั่นมากินกับนะพี่น้องหอมนะ อันนี้ว่ามีผักนะครับผม เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกให้ฟังว่า จุดเริ่มต้นของผมอะ คิดจังไหนค่อยมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นทีแรกๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกสู่ฟัง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนที่ท้ายเราจะบอกให้ฟังนะครับผมถ้า หลายๆคนเจอปัญหาเดียวกันอยู่กับบ่กล้าตัดสินใจมานะครับผมพี่น้อง ผมก็โอ้ คิดอยู่บักหลายเดือนดี ก็สิตัดสินใจมาได้นี่ครับผมพี่น้องคิดเราคิดคิดเราคิดอยู่เด้ ปัดออกหอนทองวาบๆเลยพี่น้อง หากว่าใส่เหล้าขาวอ่ะ โอ้แซ่บอยู่ครับผม พริกแห้ง กินเป็นไม้ว่าไหวเผ็ดโพด <laughs> ออก5 โมง มื้ออื่นก็หยุด วันเสาร์ก็หยุด อาทิตย์ก็หยุด วันจันทร์ก็เข้ากะดึก โอ้ย เวลาพักผ่อนอย่างหลายพี่น้อง <laughs> ดีดีเด้กันถ้าเข้ากะเช้าแล้วไปกะดึกนะพี่น้องถ้าการสูงออก5 โมงว่ามื้อนี้วันเสาร์บ่ได้เฮ็ดงานนะโอ้ย อยากฟ้อนอยากรำอยู่นะครับผม <laughs> เวลาพักมาหลาย มันก็คือเปลี่ยนกะไอ้กะดึกมากะเช้าเด้ การเปลี่ยนกะดึกมากะเช้าเนี่ยโอ้ยผมบอกไปโลดครับ ย่างเมื่อยพี่น้องย่างเมื่อยย่างเพลีย อยู่ วันจันทร์นี่โอ้ยเรื่องงานเช้าวันอังคารมันเนี่ย ก้าวขากับซิโบออกนะครับผมแล้วเข้ากะดึกนะพี่น้อง ลอยไปเบิก วันนี้สบายแล้วบรรยากาศดึกนะ วันจันทร์วันเสาร์ก็ตื่นสวยๆวันอาทิตย์ก็ตื่นสวยๆวันจันทร์ก็ตื่นสวยๆแล้วก็นอนเวรอีกเบิดมื้อหมดแล้ว <laughs> อย่างนัวเลยครับผม ปลาส้มเนาะเฮงเด็กก็แซ่บนะมันนัวดีกระทะคันมันเป็นเด้ คันว่าเป็นก็เน่าเราไปจะกินแล้วนะพี่น้อง แซ่บ เบิดแล้วครับผมเรียบร้อย อิ่มแปะเลยผมนะ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง อาบน้ำ เปิดแอร์พออุ่นๆนอนห่มผ้าเบิ่งหนังเนาะ ตัดคลิปฟังเพลงอ้อมๆเบ้ย ความสุขคักแน่ <laughs> ติดแก้วผม เอานะครับผมก็ซิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมปิดจ็อบสำหรับกะเช้าอาทิตย์แรกของเดือนตุลานะครับผม <coughs> ตอนนี้ได้ OT 10 ชั่วโมงแล้วนะครับผมพี่น้องเหลือเวลาอีกหลายอาทิตย์อยู่อีก2อีก3อาทิตย์พุ่นแล้วนะครับผมพี่น้องแต่ว่าเดือนนี้หัวหน้าบอกแล้วว่าได้ OT 42 ได้ OT น้อยนะครับผม แต่ว่าเดือนนี้มือเฮ็ดงานกระหลายเด้นะครับผมพี่น้อง มันทำงาน22วันนะครับผม OT 42 ชั่วโมงเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่ามันจะได้ OT เท่าใดอีหลีเพราะว่าตอนนี้มันยังต้นเดือนอยู่เขาบอกยังไงก็ได้พอไปปลายเดือนมาถ้างานมันเสียแล้วเขาอาจจะอัดโอ้ยเฮาก็ได้นะครับผมแต่ถ้ารอรุ่นนำกันยาวๆนะครับผมเอาจังไดแล้วก็ฝากให้เด้อครับผมพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดว่ามักแบบน้ำพริกแบบธรรมดาก็มีแบบแคบหมูแบบกากหมูก็มีนะครับผมพี่น้องทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยสำหรับที่ผู้ใดสนใจนะครับผมลองเอาไปซิมลองเบิ้งพี่น้องแซ่บบ่แซ่บคอมเมนต์มาบอกกันนะแน่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจ Facebook ผมก็ได้นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปล้างถ้วยล้างบวงอาบน้ำก่อนนะครับผมพี่น้องพักผ่อนตัดคลิปนอนวันหยุดสบายครับผมสวัสดีครับ